นี่คือการร่วมแรงร่วมใจของ หมู่บ้านเล็กๆนะครับ ของบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนามะเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู หมู่บ้านเล็กๆแต่มีความสามัคคีนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้ ขนหินมา เพื่อที่ จะทำเป็นสวนสมุนไพรในวัดนะครับ ก็ได้ รับความ ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์ ก็ถือว่า ดีนะครับ เพราะว่า ทาง พระอาจารย์ ท่านก็ได้ เป็นคนมา ช่วย หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือ ได้รับอานิสงส์ จากท่านพระอาจารย์สงวนนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนสมุนไพรนะครับในวัด น่าจะหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็นี่ก็คือพุทธสถาน ที่ ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับ ชาวบ้านโนนสมบูรณ์แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงไม่ว่า จะมาจาก ทางไหนนะครับ นี่คือได้สร้างเสร็จ ไป หนึ่งวาระแล้ว ต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้ พาสร้าง นี่กำลังผสมปูนอยู่นี่คือพระอาจารย์จะ ได้ ปั้นพระอุปคุตนะครับ นี่ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากไทยบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ทุกคนนะครับ อาจารย์ว่าจะได้ปั้นพระอุปคุตไว้ตรงนี้ นี่
ว่าเขาไม่เห็นงาน เขาก็ผสมเศร้าแล้วก็เอิ้น
ได้อานิสงส์ทุกคนนะครับ ทำบุญร่วมกัน ด้านนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพร แล้วก็อีกหลายๆด้านนะครับ นี่ก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดี ให้กับชาวบ้านโนนสมบูรณ์ ของเรา ความเจริญก็น่าจะ มีมานะครับ แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นป่าหมดนะครับ ป่ารกทึบ ตอนนี้ก็ได้จัดสถานที่ก็น่าดู บ้านใกล้บ้านไกลใครต้องการชมมากราบสักการะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่บ้านโนนสมบูรณ์ก็เรียนเชิญนะครับ ก็มีหลายๆ คนที่ได้มาขอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ เรื่องการงานก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหลายท่านนะครับ วันที่ 15 ที่จะถึงนี้ก็จะมีหมอลำกลอนซิ่งนะครับ ในพิธีแก้บน แล้วก็จะมีรำถวายด้วยนะครับ วันที่ 15 มิถุนายนนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ ที่บ้านโนนสมบูรณ์